ขอน้อมถวายความเคารพ สรีระร่างกายพระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระครูสิริสมาจารย์ อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอโพนพิสัย อดีตเจ้าอาวาสวัดยอดแก้ว เจ้าสำนักวิปัสสนากรรมฐาน วัดยอดแก้ว ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง แล้วก็ขอกราบถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูสุวรรณขันติคุณ เจ้าคณะอำเภอโพนพิสัย ตลอดถึงพระเถรานุเถระทุกท่านทุกรูปด้วยความเคารพ แล้วก็ขอเจริญพร คุณโยม พ่ออดีตสสประสิทธิ์กันทาทอง แล้วก็ญาติโยมแขกผู้มีเกียรติทุกท่านทุกคน ที่มาร่วมทำกิจกรรม บำเพ็ญกุศลอุทิศถึง พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูสิริสมาจารย์ ในวันนี้ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 6 มกราคม พุทธศักราช 2566 2566 เป็นวันพระ วันธรรมสวนะ ขึ้น 15 ค่ำเดือนยี่ หรือว่าเดือน 2 ญาติโยมทั้งหลายวันนี้อาตมาภาพ ก็ได้ รับนิมนต์ จากหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอโพนพิสัย ให้มาพูดธรรมะวันนี้ก็ถือว่าเราชาวอำเภอโพนพิสัย ทุกหมู่เหล่าไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์เป็นญาติโยม รู้สึก เสียใจอะไรอย่างยิ่ง กับการจากไปของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูสิริสมาจารย์ของเรา ซึ่งท่านก็ถือว่าเป็น เสาหลักของกรรมฐาน ในอำเภอโพนพิสัยหรือจะเรียกว่า ในจังหวัดหนองคายเลยก็ว่าได้ อาตมา ไปอยู่วัดเนินพะเนา8 ปี 8 พรรษาติดต่อมาเข้ากรรมฐาน มาขออยู่กับหลวงปู่วัดเนินพะเนา มาขออยู่กับท่าน ท่านก็รับนะท่านรับ แล้วก็อยู่ต่อมาเรื่อยๆอยู่ต่อมาเรื่อยๆอยู่กับหลวงปู่เนินพะเนา ติดต่อกันมา8 ปี 8 พรรษา ก็ได้ศึกษากรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานในห้องกรรมฐานของหลวงปู่สมัยที่มาอยู่กับหลวงปู่ก็ปีพ.ศ. 2540 ย่าง 2541 เนี่ย มาอยู่กับหลวงปู่เนินพะเนา แล้วก็อยู่กับท่านมาเรื่อยๆจน ได้มีโอกาสไปเรียนมจร เพราะว่าหลวงปู่ท่านอนุญาต คือเราได้เข้ากรรมฐานตามกฎของท่านใครจะไปเรียนมจรเนี่ยต้องเข้ากรรมฐาน ไม่ต่ำกว่า5 เดือน เก็บอารมณ์อยู่ในห้องกรรมฐานเนี่ย อาตมาก็เลยเข้ากรรมฐาน5 เดือนบ้าง3 เดือนบ้าง ในช่วงนั้นช่วงโรงเรียนปิดเนี่ย จากนั้นก็เลย ได้มีโอกาสศึกษาแล้วก็ฟังธรรมกับพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดเนินพะเนา ทีนี้วัดเนินพะเนาวนารามอำเภอเมืองหนองคายเนี่ย เป็นสำนักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ประจำจังหวัด แห่งแรกนะแห่งแรกของจังหวัดหนองคาย ซึ่งก็เป็นสำนักที่มี ประวัติที่มายาวนานพอสมควร เมื่อสมัยก่อนเนี่ยทราบว่า พระเดชพระคุณหลวงปู่มหาปานอานันโท ประมาณปี 2490 กว่าเนี่ย ท่านก็จะ นิมนต์เจ้าคณะอำเภอหรือตัวแทนของอำเภอละหนึ่งรูป เข้าไปฝึกกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย เพื่อที่จะเอามาตั้งเป็นสำนักประจำอำเภอของตัวเอง ท่านก็จะนิมนต์เข้าไป ฝึกกรรมฐาน5 เดือน 6 เดือนเนี่ยอยู่ในห้องกรรมฐานเนี่ยเสร็จแล้วก็ให้กลับเอากรรมฐานนั้นนะ มาตั้งอยู่ในอำเภอของตัวเองจึงว่าวัดยอดแก้วของเราเนี่ยก็ได้รับส่วนนั้นมาด้วย ได้รับส่วนนั้นมาก็เลยมาตั้งเป็นสำนัก วิปัสสนากรรมฐานประจำอำเภอพลวิสัย ส่วนอำเภออื่นก็มีนะเช่นอำเภอบึงกาฬอำเภอท่าบ่อ ต่างๆเนี่ยก็มีเหมือนกัน มีสำนักที่ได้รับจากพระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระมหาปานอานันโท ในสมัยนั้นนะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะพูด ให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังว่า ทำยังไงเราถึงจะ ฟื้นฟูกรรมฐาน ในอำเภอพลวิสัยเราโดยเฉพาะวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย ให้เป็นเหมือนสมัยก่อน สมัยที่อาตมาอยู่วัดเนินพะเนาเนี่ยปี40 กว่าๆมาเนี่ย มีพระเข้ากรรมฐานร่วมกันเนี่ย30นะ30 40 รูปนะเข้าไปเก็บอารมณ์ในห้องกรรมฐานเนี่ย ส่วนแม่ชีเนี่ยก็มีโน่นประมาณ 20-30 เหมือนกัน แม่ชีคนผมเนี่ยก็เข้าไปอยู่เก็บอารมณ์อยู่ในห้องกรรมฐาน แล้วก็สำนักวัดยอดแก้วของเราเนี่ยในช่วงหลายปี 3-4-5 ปีข้างหลังเนี่ยก็มีอยู่ 3-4-5 รูป ก็มี ที่เข้ามาเข้ากรรมฐานเก็บอารมณ์อยู่ในห้อง นะจึงว่า อยากจะเจริญพรญาติโยมเรา ชาวอำเภอพลวิสัย ทำยังไงเราถึงจะ มาฟื้นฟูการปฏิบัติ กรรมฐาน ในอำเภอเราได้ ให้มันดีให้มันเจริญรุ่งเรืองหรือว่าให้มีคนเข้าใจเรื่อง วิปัสสนา นะเพราะฉะนั้นก็จะขอถือ โอกาสพูดถึงอารมณ์วิปัสสนา ให้ญาติโยมได้ฟังสักหน่อยว่ามันเป็นยังไง การที่เราจะปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน อาตมาได้ไปอยู่กับหลวงปู่วัดเนินพระเนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูภาวนาปัญญาภรณ์เนี่ย หลวงปู่ท่านจะเทศ เนี่ยช่วงประมาณสัก5 โมงเย็นท่านจะให้อารมณ์กรรมฐาน วันพระเนี่ยนะ คือนักกรรมฐานอยู่ในห้องเนี่ยประมาณบ่าย 2 โมงบ่าย 3 โมงเนี่ย ก็จะมีพระลูกศิษย์สัญญาณระฆังแล้ว แมงแมงแล้ว จากนั้นพระอยู่ในห้องกรรมฐานก็จะค่อยเดิน เดินเก็บอารมณ์เดินมาค่อยๆเดินมา มาถึงศาลา ที่ท่านจัดเป็นที่ รับอารมณ์ คือท่านจะไม่ไปสอบอารมณ์ในห้องกรรมฐานนะ แล้วพระก็ขึ้นมานั่งเหมือนกับศาลาตรงนี้นะ พวกโยมพวกแม่ชีอะไรก็เข้ามานั่งฟังด้วย แล้วหลวงปู่ท่านก็จะเทศอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่าชั่วโมงครึ่ง หรือ2 ชั่วโมง ถ้าวันไหนหลวงปู่ไม่มีธุระไปเนี่ย2 ชั่วโมง พระกรรมฐานที่นั่งฟังเนี่ยพวกเข้าห้องเนี่ยก็จะนั่งฟังอยู่เนี่ย ชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงก็นั่งฟังเนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประมาณเท่านี้แหละก็จะทำจังหวะเดินกลับห้องกรรมฐาน ไปถึงห้องกรรมฐานก็พอดี สรงน้ำ นะก็จะเป็นอย่างนี้แหละ นะเพราะฉะนั้น ก็ได้ฟังหลวงปู่ท่านพูด อารมณ์กรรมฐาน ท่านให้หลักง่ายๆนะ ให้หลักง่ายๆว่า ทุกข์มีเพราะอุปาทานมี อุปาทานมีเพราะความไม่รู้แจ้ง ความไม่รู้แจ้งมีเพราะมรรคแปดไม่เจริญ ท่านให้กำหนดอย่างนี้ ท่านให้หลักง่ายๆเนี่ย ว่าทุกข์มีทำไมเราถึงทุกข์มีเพราะอุปาทานมี คำว่าอุปาทานหมายถึงความยึดมั่นถือมั่น ดังที่เราญาติโยมได้ยินพระสงฆ์ท่าน สวดทำวัดเช้า ว่าสังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ไสยทิทังได้แก่สิ่งเหล่านี้คือรูปูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูป เนี่ย ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูปเนี่ย ทำไม เราถึงไปตั้งอยู่ในรูปแล้วมันทำไมถึงเป็นทุกข์ ถ้าเราไปตั้งว่าโลกนี้เป็นของเรา เป็นตัวของเราเป็น สัตว์เป็นบุคคลเป็นเราเป็นเขาเนี่ย เราก็จะทุกข์เพราะว่าโลกนี้มันเปลี่ยนแปลงไป มันไม่อยู่ในอำนาจของเรามันจะเปลี่ยนไปอยากแก่อยาก เจ็บอยากป่วยอยากแตกสลายตายมันเป็นไปตามอำนาจของมัน ถ้าเราไปยึดมั่นว่าโลกนี้อย่าแก่โลกนี้อย่าเจ็บโลกนี้อย่าแตกอย่าตาย อย่าเปลี่ยนไปผิวหนังอย่าเหี่ยวอย่าแห้งผมอย่าขาวอย่าหงอก หรืออย่าเจ็บอย่าป่วย เนี่ยถ้าเราไปยึดมั่นอย่างนี้อยากให้มันเป็นไปตามอำนาจของเราเนี่ย เราก็ทุกข์ เพราะโลกนี้มันไม่อยู่ในอำนาจของใครใครจะไปบังคับไม่ให้มันแก่ไม่ให้มันเจ็บไม่ให้มันตายเนี่ย บังคับไม่ได้ นะเมื่อเราได้พิจารณาดูว่าโลกนี้มันเกิดขึ้นมันเป็นของมันเองมันเปลี่ยนของมันเอง ไม่มีใครจะบังคับมันได้ เราก็จะ ดูมันแล้วก็ไม่ไปทุกข์กับมัน เพราะหน้าที่ของโลกนี้มันก็เป็นอย่างนี้นะ มันมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็แตกแล้วก็ดับไป ถ้าเราไม่อยากให้มันเป็น ไปฝ่าฝืนมัน เราก็เป็นทุกข์ เนี่ยจึงว่าถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นมีอุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยเราก็เป็นทุกข์ทุกข์เพราะโลก ในญาติโยมทั้งหลายเพราะฉะนั้นทุกข์มีเพราะอุปาทานมี อุปาทานมีเพราะความไม่รู้แจ้ง คือเราไม่รู้แจ้งในโลกนี้ว่ามันเป็นของมันธรรมดาอย่างนี้ มันอยากแก่มันแก่เองมันอยากเจ็บมันเจ็บเองมันอยากแตกมันอยากตายมันตายเองเราบังคับมันไม่ได้ เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้นี่เราก็จะดูมันหรือว่าพิจารณาว่ามันเป็นอย่างนี้ธรรมดาของมัน นี่เราก็จะรู้แจ้งก็จะเข้าใจ เนี่ยญาติโยมทั้งหลาย เรามีความรู้แจ้งก็เพราะอะไรเพราะเราเจริญมรรคแปด มรรคแปดก็มีสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบเห็นว่าโลกนี้น่ะมันไม่ใช่ตัวตนของเรา สัมมาสังกัปปะความดำริชอบดำริออกจากโลกนี้ว่าโลกนี้เราไม่ควรไปยึดมั่นถือมั่น ว่ามันเป็นตัวเป็นตนของเราสัมมาวาจาเวลาเราจะพูดอะไรเราก็ต้องพิจารณาก่อน อยากพูด เราก็ดูก่อนว่าตัวมันอยากพูดนี่คืออะไรนั่งอยู่นี้คืออะไร นั่งอยู่นี้คือรูป รูปขันธ์ตัวอยากพูดอยาก ถามคนนั้นคนนี้มันเป็นอะไรเป็นวิญญาณขันธ์ เราก็จะเห็นแต่รูปกับนามเห็นแต่ขันธ์ห้า มันปรุงมันแต่งอยู่ตลอด เราก็จะ ไม่เป็นทุกข์กับมันสัมมากัมมันตะข้อที่สี่ก็คือการงานชอบการงานของเราก็จะพิจารณาแต่เรื่องของรูปของนาม ไม่ไปสมมติ ไปตามบัญญัติอะไรของมัน สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบ ก่อนที่จะฉันเนี่ยเราต้องพิจารณาก่อนนั่งอยู่นี้เป็นรูปตัวอยากฉันอยากเอามือไปจับเป็นอะไรเป็นนาม เราก็จะพิจารณามีแต่รูปกับนาม สัมมาวายามะความเพียรชอบ เพียรยังไงล่ะปหานะ เพียรละตัวตน ที่มันเกิดมันมีขึ้นเพียรละเพียรสังวรระวังตัวตนอันใหม่ที่จะเกิดขึ้นสมมติว่ามียศถาบรรดาศักดิ์มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะรู้ว่ามันเป็นของสมมติ เป็นไปตามสมมติ เราไม่ไปหลงกับมัน ไม่ให้ตัวตนความยึดมั่นถือมั่นอะไรเกิดขึ้นอีก ความมีตัวมีตนเกิดขึ้นอีก เนี่ยเราก็จะรู้แจ้งก็จะเข้าใจสัมมาสติความมีสติใจมันมีความระลึกชอบ เรารู้แล้วเราเท่าทันมันมีสติรู้เท่าทันมัน เพราะฉะนั้นในวัดเนินพะเนาเนี่ยจึงสอนให้เจริญสติด้วยการสร้างจังหวะเก็บมือเข้าห้าเก็บมือออกห้าเวลาจะลุกจะเดินเนี่ยจะลุกเนี่ยต้องทำ7จังหวะจะนั่งก็ต้องทำ7จังหวะ เวลาจะฉันก็ต้องมีจังหวะเปิดปิ่นโตก็มีจังหวะอาบน้ำสรงน้ำก็มีจังหวะ ในการที่จะทำ สุดท้ายสัมมาสมาธิ ก็คือจิตตั้งมั่นชอบ คือจิตใจเรามันตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์ของกรรมฐาน หลวงปู่ท่านก็ว่าพิจารณานั่งแยกรูปแยกนามยืนแยกนอนแยกเดินแยก รู้เท่าทันรู้อะไรไปตลอด เนี่ยเราก็จะเกิดความรู้ความเข้าใจเพราะฉะนั้นหลวงปู่ท่านถึงว่าทุกข์มีเพราะอุปาทานมี อุปาทานมีเพราะ ความไม่รู้แจ้ง ความไม่รู้แจ้งมีเพราะมรรคแปดไม่เจริญ ถ้าเราเจริญมรรคแปดเราก็รู้แจ้งเมื่อเรารู้แจ้งเราก็ไม่มีอุปาทานความยึดมั่น เมื่อไม่มีอุปาทานความยึดมั่นความทุกข์มันก็หมด ญาติโยมทั้งหลายมันก็กลับลงมามีเพราะอุปาทานมีอุปาทานมีเพราะความไม่รู้แจ้งความไม่รู้แจ้งมีเพราะมรรคแปดไม่เจริญ เมื่อมรรคแปดเจริญเราเจริญมรรคแปดเราก็รู้แจ้งเมื่อเรารู้แจ้งเราก็ไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่มีอุปาทานเมื่อไม่อุปาทาน เราก็จะไม่ทุกข์กับมัน นี่แหละญาติโยมทั้งหลายจึงว่าการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยดีมากๆดังนั้นอาตมาจึงว่าให้ญาติโยมเรา ได้พิจารณาช่วยสนับสนุนหรือว่าหาอุบายวิธีนะ ปัจจุบันนี้อาตมาก็ได้ดูพิจารณาเนี่ย คือส่วนมากแล้วเราก็จะเป็นไปตามโลก เราจะทำเพื่อความพ้นทุกข์เนี่ยทำไมมันต้องเตรียมอุปกรณ์มากมายทำไมมันต้องเตรียม อะไรฟ้อนรำมันเป็นทางพ้นทุกข์หรืออะไรมากมาย มันต้องเตรียมกันอย่าง ลำบากอย่างมากมายอย่างนั้นหรือ นะถ้าเราจะทำเพื่อความพ้นทุกข์เนี่ย มันก็ปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าสอนนะจึงว่า อยากจะฝาก ญาติโยมเราท่านทั้งหลาย เพื่อจะได้สืบสานเจตนารมณ์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระครูสิริสมาจารย์ของเรานี่ ให้สำนักปฏิบัติกรรมฐานวัดยอดแก้ว ดำรงต่อไป สืบต่อไปตามนานเท่านาน มันก็จะเป็นประโยชน์และก็ เป็นข้อธรรมะที่ญาติโยมได้ฟังแล้ว เราก็จะลดความทุกข์ได้ อย่างเช่นเราเจ็บเราป่วยอยู่เนี่ยเราก็จะดูเป็นรูปเป็นนามดูเป็นขันเป็นขันธ์ห้านอนอยู่นี่เป็นรูปขันธ์รู้ว่านอนก็เป็นนามหรือว่าเป็นวิญญาณขันธ์ ความเจ็บความปวดเป็นอะไรเป็นเวทนาขันธ์ นอนอยู่นี่นั่งอยู่นี่มันเจ็บมันปวดเป็นรูปขันธ์ ความคิดไปในอดีตเป็นอะไรเป็นสัญญาขันธ์นั่งอยู่นี้เป็นอะไรเป็นวิญญาณเป็นรูปขันธ์ คิดไปในอดีต หรือคิดไปในอนาคตปรุงแต่งไปเป็นอะไรเป็นสังขารขันธ์ นั่งอยู่นี้หรือว่ายืนอยู่นี่ขณะมันคิดเนี่ยเป็นอะไรเป็นรูปขันธ์ เมื่อความคิดความปรุงแต่งการเห็นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอะไรเกิดขึ้นเราก็จะรู้ว่าโอ้เป็นวิญญาณขันธ์เกิดขึ้นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ นั่งอยู่นี้เป็นอะไรเป็นรูปขันธ์ เราก็จะมีแต่ขันธ์ห้าเป็นอารมณ์อยู่ตลอด ไม่มีตัวตนเราเขาทำให้ต้องเป็นทุกข์ ทำให้ต้องเข้าไปยึดมั่นถือมั่น นี่แหละก็จะเกิดประโยชน์ แก่การเจริญวิปัสสนากรรมฐานเพราะว่าวิปัสสนากรรมฐานนี่ถ้าแปลจริงๆแล้วก็คือวินี่แปลว่าวิเศษแปลว่าแจ้งแปลว่าต่างปัสสนานี่แปลว่าเห็น หมายว่าเห็นแจ้งกว่าปกติเห็นต่างกว่าปกติ เห็นวิเศษกว่าคนปกติคือเห็นแต่รูปกับนาม ไม่มีความยึดมั่นถือมั่น แต่ถ้าเราเห็นเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาเนี่ยก็จะทุกข์นะเวลามันเจ็บเวลามันป่วยเวลามันแก่เลยเราก็จะทุกข์ว่าเราเจ็บเนาะเราป่วยเราแก่ เราใกล้จะตาย เราไม่เห็นว่าที่มันเจ็บเนี่ยเป็นอะไรเป็นรูปขันธ์ ที่มันแก่ก็เป็นรูปขันธ์ ที่มันกำลังจะแตกเนี่ยก็เป็นรูปขันธ์ดูมัน เมื่อเราดูมันออกแล้วเราก็จะไม่มีตัวมีตน นี่แหละญาติโยมทั้งหลายอาตมาว่าธรรมะพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นของดีของวิเศษญาติโยมควรจะได้นำไปปฏิบัติเราก็จะได้ลดทุกข์มากนะเวลาเรามีปัญหากับร่างกายเนี่ยเวลามันจะแตกจะดับ นะมันจะลดความทุกข์ได้มากนะเพราะฉะนั้นในวันนี้กับผมหรืออาตมาภาพได้มาพูด ในวันนี้ ก็คิดว่าพอสมควรแก่เวลา ในสุดนี้ กับผมและอาตมาภาพก็ขอ อ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยบุญกุศล คุณงามความดี ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระครูสิริสมาจารย์ ท่านได้บำเพ็ญมาตั้งแต่โน้นแหละสมัยที่ท่านบวชมาแต่เป็นหนุ่มจนถึงวาระอวสานมรณภาพซึ่งได้ท่านได้บำเพ็ญทานศีลภาวนา อบรมจิตใจวิปัสสนากรรมฐานต่างๆคุณงามความดีและก็บุญกุศลที่ญาติโยมศิษยานุศิษย์ได้ประกอบไปทำขึ้นเพื่อถวายเป็น บุญอุทิศแด่หลวงพ่อ ถ้าหากหลวงปู่ท่านได้ทราบด้วยญาณวิถีอันใดก็ตาม ก็ขอจงอนุโมทนา ในกุศลส่วนนี้ และก็มีสุคติภพตลอดถึงนิพพานอันเป็นที่สุด จงบังเกิดมีแก่หลวงปู่ ด้วยในที่สุดหยุดลงนี้อาตมาภาพก็ขอ ยุติธรรมเทศนาเพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้